คุณผู้ชมครับในช่วงช็อปธุรกิจช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้การศึกษานะครับซึ่งในช่วงนี้เองนะครับผมอยู่กับเจ้าของกิจการครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกวดวิชา High Speed Math Center นะครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ชวพัฒน์อัจฉริยกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับพูดถึงเรื่องของความน่าสนใจของธุรกิจตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็โรงเรียนกวดวิชาก็เป็นที่รับความสนใจจากผู้ปกครองและนักเรียนหลายๆท่านนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ฮิตพอสมควรนะครับ
ครับ อืมครับแล้วอย่างโรงเรียนของเราเองเนี่ยก่อตั้งมานานหรือยังครับ
ครับผม ของผมเปิดมาทั้งหมด สิบแปด ปีนะครับ
สิบแปดปี
ครับผมก็เป็นโรงเรียนที่รับเอ่อเรียกว่าเป็น top five ของประเทศนะครับ
โอ
ด้านคณิตศาสตร์ครับผม
้ครับ ครับผมก็คือเด็กๆให้การสนใจเลยนะครับแสดงว่าจะต้องมีผลงานออกมา
ครับผม แน่นอนครับผม
ครับแล้วพูดถึงเรื่องของประสบการณ์ก่อนเพราะว่าอาจารย์บุ๋มเองก็สอนเองด้วย
ใช่ครับผม
ครับ ตรงนี้เอง
ผม เอ่อผมสอนทุกหลักสูตรนะฮะตั้งแต่ป
ครับ
หก ถึงระดับม หก นะครับสอนเองทุกหลักสูตรนะครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับผมจบเอ่อทางด้านวิศวกรรมศาสตร์
ครับ ครับ
ที่ลาดกระบังนะครับแล้วก็ปริญญาโทที่ เอ ไอ ที
อืมครับ
นะครับจากนั้นก็เริ่มมาเปิดกวดวิชาที่ High Speed Math Center นะครับก็สอนมาตั้งแต่เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ อืม
ประมาณ สิบแปด ปีแล้วครับผม
สิบแปดปีแล้วนะครับแหมพอมาพูดถึงเรื่องของวิชานะครับมีคณิตศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์นะครับโอ้โหวิชาหลักๆฟิสิกส์เองด้วยเองก็ตามนะครับเป็นวิชาที่มองดูแล้วเนี่ยบอกว่ายากมากนะครับเรามีเทคนิคมีการสอนหลักสูตรอย่างไรครับให้ให้เด็กที่เข้ามากวดวิชากับเราเนี่ยเขาสามารถรับความรู้ไปได้แล้วก็นำไปสามารถสอบในการแข่งขันได้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชาพวกนี้เป็นวิชาแห่งความฝึกฝนนะครับวิชาคณิตกับฟิสิกส์เนี่ยนะครับฉะนั้นก็คือผมจะสอนให้น้องๆเนี่ยให้เข้าใจถึงรากรากฐานของวิชานี้อย่างแท้จริง
ครับ ครับ
นะครับก็คือเราสอนทฤษฎีก่อนแล้วก็มีเทคนิคลัดมากมายนะครับเพื่อให้น้องทำโจทย์ได้เร็วขึ้น
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ย
เป็นสิ่งสำคัญ ครับ
ช่วงนี้ใช้เวลาพอสมควรถ้าเกิดเราทำไม่ทันเนี่ยก็ต้องใช้เทคนิคพอสมควรนะครับในการที่จะเอ่อทำให้น้องๆเนี่ยเขาทำข้อสอบได้เร็วขึ้นครับผม
อืมครับพูดถึงจุดเด่นของเราติด
ครับ
top five นี่เนี่ยคิดว่าอะไรครับคือจุดเด่นของโรงเรียนกวดวิชาเรา
ใช่ครับ เอ่อตรงนี้จะเป็นการบอกต่อมากกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของเราจะเป็นลักษณะคือ
อืม ครับ
<coughs> ก็คือเทคนิคของของเราเนี่ยเป็นที่โดดเด่น
ครับ
โดนใจวัยรุ่นนะครับ
อืม
แล้วก็ลีลาการสอน
ครับ
นะครับก็จะเข้าใจง่าย
แสดงว่าที่นี่เข้ามาเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบอาจจะรู้บ้างแต่เข้ามานี่กระจ่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ กระจ่างแล้วก็สนุกสนานนะครับการเรียนตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญ
อา ครับโอ้ความจริงแล้วพูดถึงวิชาคณิตนะครับโอ้โห
ครับ
หลายคนก็จะเครียดนะครับโอ้เรียนวิชานี้เองนะครับเราก็ใช้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนที่ไม่ไม่ดูเคร่งเครียดเกินไปหรือเปล่าครับ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราเป็นติวเตอร์ครับเราจึงสอนเหมือนกับคุณครูในโรงเรียนไม่ได้
ครับ อืม
เราจึงมีสิ่งจูงใจแล้วก็เอ่อมุกต่างๆมากมายนะครับที่จะเล่าให้น้องๆฟังเพื่อสอดแทรกก่อนที่จะเรียนหนังสือ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีวิธีการสอนที่เข้าใจง่าย
ครับ
เราสามารถที่จะใช้เวลาอันจำกัดในการที่จะเรียน ด้วยเวลาอันสั้นนะครับด้วยด้วยความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็โจทย์มากมายหลากหลายครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับผม
ครับ พูดถึงเรื่องของผลงานทางวิชาการเองนะครับสำหรับนักเรียนที่เป็นศิษย์ของโรงเรียนของเราเนี่ยครับผมมีการไปสอบติดหรือว่าไปไปประสบความสำเร็จกับการที่ใช้วิชาความรู้พวกนี้ไปใช้ไหมครับ
ครับ ครับ แน่นอนครับ เพราะว่าของผมนี่เด็กที่หนึ่งประเทศไทยนะครับสามปีซ้อนก็เรียนกับผมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เด็กคณิตโอลิมปิก
ครับ
นะครับ น้องที่สอบคณิตโอลิมปิก ปีล่าสุดก็เรียนกับพี่บุ๋มนะครับก็คือตัวผมเอง
ครับ
แล้วก็น้องๆที่สอบแข่งขัน พวกเพชรยอดมงกุฎ พวกสสวท หรือว่าการแข่งขันระดับชาติก็ส่วนมากก็จะมาลงเรียนกับผมครับ
อ๋อ นี่การันตีได้เลย
ครับผม ครับผม <laughs> ครับ
เป็นสุดยอดเลยนะครับ เด็กนักเรียนแต่แต่ละคนที่มาเรียนกับอาจารย์บุ๋มไปเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันด้วยนะครับ
ครับ
พูดถึงความน่าสนใจของหลักสูตรตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์บอกว่ามีสอนหลากหลายระดับนะครับ มันมันมีหลักสูตรอะไรบ้างครับ
ครับ คือตอนนี้ผมเปิดตั้งแต่ระดับป หก
ครับ
นะครับ ป หก ก็จะมีข้อสอบระดับแข่งขัน
อืม
ตั้งแต่ระดับแข่งขันระดับพื้นฐานนะครับจนถึงระดับสสวท
ครับ
แล้วก็เพชรยอดมงกุฎ แล้วมีระดับมต้น มต้นก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์
ครับ
รวมถึงระดับมปลายด้วย
ครับ
นะครับ จะเน้นวิชาคณิตกับคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์เป็นส่วนใหญ่ครับในการเรียน
อืม
ที่ High Speed Maths Center ครับผม
ครับ อาจารย์พูดแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลากหลายคนก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับในการที่เข้ามาเรียนกวดวิชากับเรานะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของหลักสูตรต่างๆ ที่นำมาอัดแน่นให้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยหลากหลายคนมองบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดมาเรียนเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยแพงไหมครับพูดถึง
ครับ ครับ ก็เรื่องราคาก็ไม่แพงครับ เพราะว่าผมจะเป็นระบบ
ครับ
on demand on demand คือระบบที่เราเรียนจากคอมพิวเตอร์ส่วนตัว
อืม
นะครับ คือน้องว่างเมื่อไหร่
ครับ
มาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เราสามารถเลือกเป็นบทๆก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบทๆก็ราคาประหยัดหน่อย
อืม
นะครับ หรือเลือกเป็นเทอมก็ได้ ที่สำคัญคือถ้าเกิดน้องเรียนไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถ
ครับ
replay ได้ครับ replay replay
อ๋อ เพราะว่าเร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 ียนในคอมพิวเตอร์
replay กี่รอบก็ได้ ส่วนตัวครับผม
อ๋อ ครับ
จะดีกว่าที่ไปเรียนจากห้องรวม ซึ่งน้องๆบางทีอาจจะเจอน้องบางท่านมีการคุยกันทำให้สมาธิอาจจะไม่ไม่ค่อยดีได้นะครับ อันนี้มีสมาธิส่วนตัวในการเรียน
อืม ครับ
ครับผม
อืม
ก็ราคาก็ไม่แพงครับผม
ไม่ครับแล้วเห็นบอกว่ามีการเปิดแฟรนไชส์ออกไปด้วย ในการขยายสาขาออกไปด้วยใช่ไหมครับตัวนี้เองถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้การศึกษานะครับ
ครับผม ครับ ครับ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ที่เปิดไปแล้วก็ตามเนี่ยประสบความสำเร็จประมาณ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับ
ครับ สามารถคืนทุนได้ในประมาณแค่เทอมเดียวครับผม ในของ
อืม
High Speed Maths Center
เทอมเดียวเอง
เทอมเดียวเองครับผม เพราะว่าของเราจะมีชื่อเสียงติดตลาดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องทำการตลาดมากนะครับ แล้วของผมก็จะมีระบบโรดโชว์
อืม ครับ
ก็คือไปสอนที่โรงเรียนในจังหวัดนั้นให้ทุกโรงเรียน
อ๋อ คือเหมือนไปไปทำความรู้จักก่อน
ที่ว่าตรงเป้าหมาย
ไปประชาสัมพันธ์ก่อน
ใช่ครับ ตรงเป้าหมายครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ฟังแบบนี้แล้วนะครับ อาจจะสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจโรงเรียนกวดวิชานะครับ ตรงนี้เองเนี่ยหากใครสนใจจริงๆนะครับเขาจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง และที่สำคัญที่สุดครับเงินทุนเนี่ยเยอะไหมครับ
เออไม่เยอะครับผมก็ <coughs> จริงๆก็เหมือนกับเปิดร้านทั่วไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ <coughs> ของเราก็จะอาจจะมี เงินทุนประมาณสัก หนึ่ง ล้านบาทน่าจะเปิดได้นะครับก็ทั่วๆไปครับของผมจะเป็นเลือกเป็นหลักสูตรได้
ครับ หนึ่งล้านนี่คือเปิดได้หมดครบเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าต้อง
เลือกเป็นหลักสูตรครับผมอาจจะเป็นคณิตมต้น
อ๋อ
เป็นคณิตมปลาย หรือเป็นฟิสิกส์มต้น
ครับ
ฟิสิกส์มปลาย หรือเป็นระดับประถมก็ได้
อืม ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับแล้วส่วนของบุคลากรที่จะเข้ามาล่ะครับ
บุคลากรก็ไม่จำเป็น เพราะว่าจริงๆแล้วสำคัญคือตัวผมเองในการสอน
อืม ครับ เพราะว่าเราบอกว่าเรียนคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็คือมีแค่คนบริหารแค่คนเดียวก็ก็พออยู่ได้
โอ้โฮ ง่ายๆ นะครับไม่ต้องบริหารคนเยอะด้วยถ้าทำธุรกิจนี้
ง่ายๆครับผม ใช่ครับผม
อืม นะครับ
เพราะสำคัญก็คือตัวตัวอาจารย์ครับ
ครับ แล้วอย่างตัวคนที่เขาสนใจจริงๆเนี่ย การปรับตัวก่อนที่จะเข้าธุรกิจเนี้ยต้องทำอย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยการทำเรื่องการศึกษานะครับก็หนึ่งจุดก็คือต้องมีใจรักด้านนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มี connection ที่ดีกับโรงเรียน
ครับ
ที่จะให้ไปสอนหนังสือ
อืม
นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญนะครับครับ
แค่นี้เองนะครับ ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็เงินลงทุน
ครับ ครับผม
หนึ่ง เทอม
หนึ่งเทอมครับ
รับรองได้เลย
ได้ได้เลยครับผมถ้าเกิดเราตั้งใจทำจริงๆก็น่าจะคืนทุนได้ครับ
ครับ อาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์พูดถึงสักนิดนึงครับ ในฐานะที่เราเองก็คลุกคลีกับเด็กๆนะครับ กับเยาวชนเนี่ย
ครับ
ผู้ที่เข้ามาเรียนกวดวิชากับเราเนี่ย พูดถึงพื้นฐานการปรับพื้นฐานของเขาเนี่ย ให้มีความเข้าใจลงลึกกับวิชาความเรียนรู้แบบนี้ได้เนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆนะครับวิชาคณิตกับฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นวิชาที่รากฐานจริงๆมันมาจากนิยามแล้วก็ตัวของ
ครับ
<coughs> ทฤษฎีนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวโจทย์ปัญหา
ครับ
ส่วนมากน้องๆเนี่ยจะไม่ค่อยไปฝึกฝนโจทย์ปัญหาเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นผมจึงผมคิดว่าหลักสูตรของผมเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพพอสมควรเพราะว่าโจทย์ปัญหาของเราเนี่ยจะครบทุกรูปแบบนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญก็คือเราต้องสอนให้สนุกตรงนี้สำคัญครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีแรงจูงใจน้องๆคงจะเหมือนกับโรงเรียนก็คือมันไม่มีแรงจูงใจที่จะมาเรียนนะครับ
ครับ อืม
งั้นตรงนี้จุดสำคัญครับตัวอาจารย์
ครับ ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่จะมาร่วมธุรกิจนะครับ
ครับ
เขาจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับ เอ่อก็ <coughs> ของผมจะไม่มีค่าการเอ่อ royalty fee นะครับก็คือว่าพอซื้อปุ๊บเนี่ยรายได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปเป็นของสาขาเลย
อืมครับ
นะครับ
ก็คือจะกลับไปเลย
ครับผม
ทำเลที่ตั้งนี่สำคัญไหมครับ
สำคัญครับผมเพราะว่าอยู่ที่หน้าโรงเรียนหรือว่าอะไรก็จะเป็นจุดที่ทำการตลาดน้อย
อืม
นะครับจะมีผลกับการลงทุนพอสมควร
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ หากใครนะครับที่สนใจในธุรกิจของโรงเรียนกวดวิชานะครับ จะสามารถติดต่อกับอาจารย์ได้อย่างไรครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ออฟฟิศนะครับก็คือ
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับที่ออฟฟิศที่ลาดพร้าวนะครับหรือเบอร์มือถือของผมก็คือ
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับแล้วก็มีทางเว็บไซต์ก็ได้ครับเว็บไซต์ที่
ครับ
high speed math dot com นะครับลองเข้าเว็บไซต์ดูครับผม
และน้องๆหนูๆท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับทำอย่างไรให้เราเข้าใจนะครับกับวิชาคณิตเอง วิชาวิทยาศาสตร์เอง แล้วก็วิชาฟิสิกส์เองนะครับซึ่งถือได้ว่าสามวิชานี้หลายคนบอกว่ายากมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมองให้ง่ายนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับปรึกษาได้นะครับที่โรงเรียนกวดวิชา High Speed Math Center นะครับติดต่ออาจารย์มาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสาระดีๆนะครับกับมหกรรมชี้ช่องรวยกันต่อครับ